เผยราคา Huawei P40 Series ที่ยุโรป ราคาเริ่มต้นประมาณ 28,590 บาท คาดให้กล้องไลก้า 8 ตัวในเครื่องเดียว พร้อมชิปตัวแรง Kirin 990 เผยราคา Huawei P40 Series ที่ยุโรป ราคาเริ่มต้นประมาณ 28,590 บาท คาดให้กล้องไลก้า 8 ตัวในเครื่องเดียว พร้อมชิปตัวแรง Kirin 990 ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทางหัวเว่ยเตรียมที่จะเปิดตัว smartphone เรือธงรุ่นใหม่อย่าง Huawei P40 Series ในวันที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ ล่าสุดครับก็มีราคาวางจำหน่ายของ smartphone ตระกูล Huawei P40 Series ในยุโรปถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากเทมแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่า smartphone รุ่น Huawei P40 จะเปิดราคาขายที่ยุโรปที่ 799 ถึง 899 ยูโร หรือประมาณ 28,590 ถึง 32,200 บาทครับ ส่วนรุ่น Huawei P40 Pro จะเปิดราคาขายที่ยุโรปที่ 999 ถึง 1,099 ยูโร หรือประมาณ 35,800 ถึง 39,300 บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น Huawei P40 Pro PE หรือที่เรียกว่า Premium Edition จะเปิดราคาขายอยู่ที่ 1,199 ถึง 1,299 ยูโร หรือประมาณ 42,900 ถึง 46,500 บาทครับ ถ้าหากราคาที่เผยมานี้เป็นจริง ก็ถือว่า smartphone P40 จะมีราคาสูงกว่า P30 ที่เคยเปิดราคาขายที่ 749 ยูโร หรือประมาณ 26,800 บาทครับ เบื้องต้นคาดว่า smartphone ตระกูล Huawei P40 Series จะมีหน้าจอขนาดใหญ่สุดที่ 6.7 นิ้ว จัดเต็มกล้องหลัง 5 ตัว ที่พัฒนาร่วมกับไลกาความละเอียดสูงสุด 52 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าจำนวน 3 ตัวครับ เพื่อรองรับการถ่ายภาพเซลฟี่ในทุกสถานการณ์ ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Kirin 990 เหมือนกับ Mate 30 Series ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ